ครับผม
เอาโฉนดมาให้ด้วย
เอาโฉนดมาพร้อม
วันหลังป๋าเอาสาวมาส่งด้วยเด้อป๋า
โทรเส้นอยู่เลย โทรเส้นกับข้าวอยู่เลย
เนาะ
เอานึก โอ้ เราก็นึกว่า
โอนจ่ายกับข้าวให้เพื่อนแน่
FC คะ นี่ค่ากับข้าวลูกเมียน้อย โอ้ ไม่ใช่เมียหลวงนะคะ น่าสงสารมากเลย นี่เขามาเก็บค่ากับข้าว
จักบาท
ไอ้นั่นรหัสบัญชี
อันนี้ค่าเลขบัญชีให้โอนเขา ค่ากับข้าวบ่ต้อง บ่ได้เก็บ
เวลามื้อหลังแม่นบ่ อันนี้เขาจ่ายแล้วแม่นบ่
น่าสิแม่น
มวนจะเส้น
นี่กับข้าวนะคะ โอ้ มีอย่างเดียวแต่สามถุง เอา อยู่น้อยคนก็สั่งหลายแท้
นั่นแหละ เกมไม่สั่งหลายอย่าง
ฮะ สั่งอย่างเดียวแต่สามถุง
เออ นี่ล่ะ เรากะย่านลูกน้องกินบ่อิ่มนี่ล่ะ
ไปฟ้าวออกมันสินั่ง
ทีมงานเมียหลวงครับ กินสามถุงเลย คลิปไม่น้อยหลง
วุ้นจะจองเปลแล้วเด้อทีเนี้ยเด้อ
เป็ดไว้ มีหลวงงอน โอ้ย เมียน้อยงอนอยู่
มาเปิดพ้อคลิปก็อย่าเครียดให้เลย ให้ทีมงานเมียหลวงเด้อ
ครับ ฮัลโหล
ผู้ใดเขียนที่โมอ่ะ
เออ นี่แหละ เขียนนี่แหละเมื่อวานน่ะ
เฮ้ย ตี
กบชโย
ทีมงานจะกินข้าวแล้วค่ะ แต่วุ้นไม่กิน วุ้นจะนั่งดู
สีขาว สีขาว
สาดคือผืนหน่อย
เนาะ
ครับ ใส่ข้าวต้ม
เป ก็ปรับทาง
ต้มยำ
ต้มยำทะเล โอ้ ลูกเมียหลวงก็ลูกอ่าน ทีมงานเมียหลวงคือได้กินแซ่บแท้
โอ้ย ไอ้กอนมาแล้ว กอน
ทอดเขียด ทอดเขียด
แล้วมันเหลือสี่เที่ยว
ตอนนี้ทีมงานพักกินข้าวอยู่นะคะ วุ้นมา 2 วันแล้ว แต่วุ้นยังไม่ได้ไปหาเมียน้อยเลย เพราะวุ้นไม่รู้ทางไป
ไอ้รถมันขึ้น
เพราะเขาไม่ได้วิ่งงานด้วยแหละ
ชอบในเจ้าร
ถต้มรวยรถ
เอาเพิ่นก็มียูทูบกันเดี๋ยวตักน้อยๆ ตักตอนเดียวไหม
<laughs> รถดำ รถแมคโครถาแล้วบ่
เอา
ไปห้องนี้
ร้อย
ต้องเถิน
แซ่บหลาย แซ่บหลาย
ว่าจะนั่งแล้วเมื่อกี้
เอา เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศนะครับ ของวงไฮโล โอ้ บ่แม่นครับ วงกับข้าวครับ
งานเมียหลวง
งานลูกเมียหลวงว่างั้น
อันนี้หมึกเลย
ใครเป็นคนตั้ง
ต้มยำ
โอเค
แกตั้งให้เองเลยบ่
ตั้งเอง
มาสิตีมา อีกรอบ
เจ้าอย่าเอิ้นเพิ่น เราให้แต่คนบ่เกรงใจคนนำ
นำรวดแล้ว
กินเบียร์พี่
เขียดทอด
ข้าวก้อนเข้าไปเลย
ก่อน ก่อนกินข้าว
ก่อนมาก่อน
จานเหลานี่ตักข้าวให้ลูกพี่ล้นจานเลยครับ โอ้โห
เหมือนประชดจะได้ไม่ต้องตักอีกไง
รอบเดียว
เห็นแล้วบอกจานเหลาคงนึกอยู่ในใจ โอ้ ลูกพี่ทำงานหนัก ต้องกินเยอะ
ตอนแรกๆ เขาถ่ายจั่งซี้หมู่เจ้าเขินบ่ อาจารย์ชู
ครับ
เจ้ามาอยู่นี่ใหม่ๆ ยามเขาถ่ายเขาหยังสิเจ้าเขินบ่
ไม่
ทำไมอ่ะ
ไม่เคยเขินอะไร
เย้
จริง ไม่เคยเขินกล้องเลย แต่เราทำเองอ่ะเขิน
ผู้ลางคน บ่
ครับ แรกๆ อ่ะ พูดยังไงวะ
เดี๋ยวข่อยถามก่อน เดือนนี้เจ้าหมานบ่
ไงครับ หมานแบบไหน
เอาเงินเดือนออกมื้อวานเนาะ
<laughs>
โอ้ มื้อวานก่อนเนาะ เดี๋ยวปิดก่อน ปิด
อิ่มไปหนึ่งรายแล้วครับ
เจ้าคืออิ่มไวแท้ ข่อยกำลังหันใจได้สามเทื่อ
แซ่บหลาย แซ่บหลายครับ แซ่บหลาย
บึบเอา บึบเอาเลยว่าติ
ตกใจมอยนะ
จักเฒ่าแก่เพิ่นคนใดแน่ดอก
ฝั่งนี้มีกันสี่ชีวิต ฝั่งนู้นมีกันสองชีวิต
โอ้ จานเรากินข้าวแซ่บ
เจอสระแบบสามชั้นเลย อุ๊ย ทำยากเลย
นี่บ่นี่
เนี่ยสระลูกนี้นะครับ
สามชั้น
นี่แบบ สามชั้น งานแบบนี้ครับ วัดฝีมือกันไปเลยครับ
สามชั้น อันนี้ขึ้นได้จักชั้นแล้วนี่
มีสอง แต่ลึก เจาะจนเกือบทะลุนรกเลยพี่
เยอะ
น้ำยัง
แต่ว่าเฮาบ่ทันได้ไปเบิ่งเนาะ
ระวังจะไปโดนกระทะทองแดงเด้อ เด้อจ้ะพี่ชู
เริ่มมาแล้ว ไปดูตอนเย็นๆ หน่อยก็
ว่าทำกินทั้งวันเนาะ
ขุดๆ ไปหอกยมทูตทิ่มปุ้งกีทำไงเนี่ย
อยู่ไหนวะ ขุดๆ ไป น้ำมันขึ้นมาปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
พุ่งเลยติ
ครับ
ไปถึงตาน้ำบ่เนาะ
บ้านตาเชา
วุ้นว่าสิถามเสี่ยนนท์ ลาวบ่ทันได้มีเมียติ เสี่ยนนท์จะมีเมียไป
โสดครับ โสด
เอาเว้าถามอีหลี เจ้าอย่ามาหาตั๋ว
โสดอะไร
โสดอะ
มาอยู่อย่างนี้โสด
อ๋อ มาอยู่นี่โสด แต่กลับไปบ้านก็บ่โสด
คือกันเหรอ
เย่ แสดงว่าเจ้าของก็จะว่าเจ้าของโสด
ไปบ้านนี่เสร็จเขาแล้ว
หัวแตก
เรียบร้อยแล้ว
อันนี้ก็แซวเล่นนะคะ FC ไม่มีหยังหลายดอก ซ่าข่อยบ่ได้ดอก ข่อยสาระบ่มี
ผมนี่แหละตัวจริงพี่
เดี๋ยวหลานกลับมาอยู่บ้านแล้วเราไม่เหงาเลย สองคน
เจ้ากับจานเรานี่เป็นพี่น้องกันบ่
ญาติ
อ๋อ เป็นญาติกัน
บ้านติดกัน
นะ เราให้เขาสัมภาษณ์หน่อย นะ
ต้องหยอดก่อน
เดี๋ยวมื้อหลังสิซื้อเหล้ามาไว้จักลังหนึ่ง สิซื้อเหล้ามาไว้จักลังหนึ่ง บัดนี้ก็สิว่า เออ คันเจ้าสั่งต้องสั่งให้เฮ็ด
คำถามหนึ่ง
เออ จั่งสิคือเนาะ
ก่อน
ฉันเล่าบ่เว้าเด้ เอาซ้อนงัดปากเล่าก็บ่ติงเนาะ พอแต่ได้เว้าเด้อกระอักเลือดเลยเด้อ
ตอนนั้นไง งานอะไรวะ วันเกิดไอ้นนท์บอก มานั่งสัมภาษณ์กันสองคน ไอ้นนท์กับไอ้
แต่เราบ่
ไอ้นนท์ก็เมาแล้ว
ฮะ
ผมนั่งถ่ายอยู่แต่ไม่ได้ลง
อ่ะ คนตอบก็ตอบ คนถามก็ถามติ ระวุ่นเลยบัดนี้ <laughs> เย้ ไปแกล้งเด็กน้อยแล้วเสี่ยนนท์
ใช่นะ เอาไอ้ก้อน ก้อนเล่นน้ำบ่
ตกนิดนึง แต่อยู่แคนดงนี่แรงพอสมควรนะ
มืดตื้อๆ มาอีกแล้วพี่น้อง
แม่นหยังล่ะมืดตื้อๆ อ่ะ คุณอธิบายคำว่ามืดตื้อๆ ให้ฟังหน่อยสิ
ต้องขึ้นมองผ่าน
มันงิดซุลอะ
อิหยัง
ก็มืดตื้อๆ ก็มันงิดซุลอะ
อิหยังงิดซุลอะ
ก็งิดซุล งิดซุลละเขมร มืดตื้อๆ ไทย แล้วถ้าภาษาไทย เอาภาษาอะไร ฮะ
เฮ้ย ก่อน เอาแล้ว
อิหยังอ่ะ ยกบ่ขึ้นดินะ
กินหนัก
เสี่ยนนท์แกล้งเด็ก
ไม่ขึ้น
ใส่เงิน
อ้าว หันมาอีกที จานเหลาอิ่มแล้ว จานเหลาบอกลูกพี่ดิ บอกลูกพี่กินเยอะๆ นะ
ยิ้ม
อีลแต่นี่คือที่เอ็น
ลูกพี่กินเยอะๆ นะครับ เบิ่ง ให้เว้าก็บ่เว้า ขวด
เจ้าลอง
ขวดน้อยนึง
ฮะ
ขวดน้อยนึง
บ่เว้า
น่ะ มีที่บ่ได้กินนี่ อาจารย์ชูก็บอก โอ้ กูอดน้ำอีกแล้ว
จารย์ชูสั่งเบิ่ง จารย์ชู เซาสันเราเจ้าบ่ได้เด้
เจ้าต้องอบรมได้บัดนี้ คันผู้ใดมาให้เฮ็ด เพื่อเรา เฮาเฮ็ดได้เบิด
<laughs>
ต้องหยอดก่อนครับตอนเช้า
อ๋อ ต้องหยอดเรื่อยๆ แม่นบ่
ต้องสวมบทบาทนักแสดงเข้าไปแล้ว เพื่อดีกรี
ผมให้
จารย์ชูบอกตั้งแต่จารย์เหลามาอยู่นี่ยังไม่ให้เบิกตังค์เลยนะคะ ไม่ใช่เถ้าแก่ไม่ให้เบิกนะ จารย์ชูไม่ให้เบิก
เป็นอะไรไปก็อยู่คนเดียวเนาะ
แม่น โอ้ เจ้าคือคิดถืกแท้
ลูกพี่ก็ต้องเบิ่งลูกน้องแหละเนาะ
สุดยอดเลย เอา มันก็ต้องจังซี่อยู่แล้ว ลูกพี่บ่ดีเตะทิ้งเข้าป่าแล้ว
ลูกพี่บ่ดูแลอาจารย์เหลาไป <laughs> ว่าอีกอะ แม่นบ่พี่เหลา
ทำไมไม่ถามความรู้สึกผมบ้าง จารย์เหลาอะ
เงินเก็บเยอะเลย
เฮ้ย
เป็นแสน
โอ้ จารย์เหลาเจ้ามีเงินเก็บหลายกว่าข่อยอีกเด้นี่นะ
พี่เหลา
เสียเหลาตัวนี้
พี่ดาว ให้เงินเดือน 10,000 นั่งตากแอร์นำข่อยอะ ไปบ่
<laughs> บ่เอาอีก หนู ไปนำซื่อๆ นี่แหม ให้นั่งรถอย่ายุ่มซื่อๆ นี่แหม
เลย นั่งแอร์อย่างเดียว ห้ามลงรถ
<laughs> แต่อยากหัวเนาะ โอ้ แดดไล่แล้วติ